นี่คือรังนกที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็น การก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมดังกล่าว สามารถเรียกได้ว่าเป็นสถาปนิกที่โดดเด่นที่สุดในบรรดานก ถ้าผมไม่ได้เห็นกับตา ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันสร้างโดยนกสองตัว นกตัวผู้บินไปที่ทะเลสาบใกล้ๆ รวบรวมวัสดุก่อสร้าง เช่น ดินและมูลสัตว์ และภรรยาก็ใช้โคลนนี้ทาทับชั้นแล้วชั้นเล่าหลังจากสร้างฐานรากของบ้านแล้ว นกตัวผู้จะเก็บกิ่งไม้ที่พื้น วางวัสดุไว้ตรงขอบรัง จุดประสงค์เพื่อทำให้บ้านแข็งแรงขึ้น นี่คือนกของอาร์เจนตินา นี่คือนกของอาร์เจนตินา เป็นนกที่นิยมมากในประเทศนี้ นกตัวนี้มีคู่สมรสคนเดียว ตราบใดที่เลือกกันก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ในระยะแรกของการขยายพันธุ์ ทั้งคู่จะสร้างรังของตัวเองร่วมกัน พ่อนกออกไปหาวัสดุทำรัง แม่นกก็เกลี่ยโคลนอย่างระมัดระวังสม่ำเสมอ ด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดของทั้งคู่ ไม่นานรังเสร็จปะไกลว่าครึ่ง รังรูปครึ่งซีกอันละเอียดอ่อนได้ขึ้นร่างโดยพื้นฐานแล้ว แต่เพื่อให้ลูกได้เกิดในสภาพแวดล้อมที่สบาย พวกเขาไม่กล้าละเลยสักนิด ทำงานต่อเนื่องทุกวัน ตลอดกระบวนการใช้เวลา 3 เดือน ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ก็เหนื่อยและมีความสุข เพราะมีเทคโนโลยีสร้างรังที่ทันสมัยที่สุดในบรรดานก รังของมันแข็งแรงและอยู่สบายมาก หลังจากสร้างบ้านเสร็จแล้ว แม่นกก็วางไข่ที่นั่น พ่อนกเกาะอยู่ไม่ไกลจากรัง ด้วยเหตุนี้จึงสามารถสังเกตความเคลื่อนไหวของรังได้เสมอ หลังตรวจพบผู้บุกรุก พ่อนกจะรีบบินไปสู้ เพื่อปกป้องภรรยาและลูก เมื่อลูกนกฟักออกแม่นกจะอยู่กับมันได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ ในช่วงเวลานี้พ่อนกจะสอนทักษะการล่าบ้าง แม่นกจะสอนพื้นฐานการทำรัง พอเรียนรู้ได้พ่อนกจะไล่ออกจากบ้าน เพื่อให้มันเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง กลายเป็นนกที่ดีกว่าพ่อแม่นก บางทีนั่นอาจเป็นความรักที่พ่อแม่มีต่อลูก เพื่อให้คุณได้เกิดในสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบายมาก พยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างบ้านสำหรับคุณ และสอนให้คุณอยู่รอดในโลกนี้ มองดูดีๆ แม่นกตัวนี้กำลังฟักไข่อยู่ในพายุ เห็นฝนหนักกว่า แม่นกเอาปากซ้อนลูกไว้ใต้ท้อง มันนั่งยองบนพื้น ปกป้องลูกด้วยร่างกายของตัวเอง เม็ดฝนเม็ดใหญ่เหมือนก้อนหิน กระทบตัวแม่นกตอนนี้มันหนาวสั่น เป็นไปได้ที่มันจะหาที่หลบฝน แต่มันไม่ได้ทำอย่างนั้น นั่งนิ่งบนพื้น จนกว่าฝนจะหยุด นกตัวนี้ชื่อว่านกนางนวลแกลบหงอนใหญ่ พวกมันไม่มีรังถาวร พวกมันจะวางไข่ลงบนพื้นโดยตรงแทน จากนั้นวางหินก้อนเล็กไว้รอบๆ รังเรียบง่ายมาก เดือนมิถุนายนปีนี้ ความร้อนอบอ้าวทำให้อุณหภูมิพื้นดินสูงถึง 60 องศาแม่นกกลัวลูกจะถูกเผาตาย จึงกระโดดลงทะเลให้น้ำทะเลซึมเข้าสู่ตัว แล้วบินกลับไป ใช้น้ำที่ร่างกายนำมาให้ความเย็นลูก เมื่อตัวแห้งมันจะบินกลับทะเล ด้วยวิธีนี้ไม่รู้มันบินไปกี่รอบแล้ว เพียงเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบายสำหรับเด็ก ผ่านไปกี่วันไม่รู้ ฟ้าฝนเทลงมา เมื่อแม่นกรู้ มันวิ่งเข้ามานั่งยองบนไข่ ปกป้องลูก แล้วหยิบหินก้อนเล็กมาวางรอบๆไข่ เพื่อป้องกันเมื่อฝนตกหนักไข่ฟองนี้จะไม่ถูกชะล้างออกไป ระวังแบบนี้นะเหมือนใส่เข้าปากกลัวจะละลาย ถือบนมือกลัวพัง ลางสังหรณ์ของแม่นกค่อนข้างแม่นยำ ฝนตกหนักมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยของลูกนก แม่นกใช้ปักดันไข่ลงไปที่ท้อง ยาฝนก็เหมือนก้อนหิน กระทบตัวแม่นก นี่คือความยิ่งใหญ่ของแม่ ใช้สัญชาตญาณป้องกันทุกอันตรายต่อลูก เพื่อให้ลูกจะได้มาสู่โลกนี้โดยปลอดภัยและมีความสุข แม่นกสะบัดหยาดน้ำบนตา ให้ตื่นตัวตลอดเวลา หลังฝนตกหนัก ไข่สองฟองนี้ก็เปิดชีวิตใหม่ แม่นกทุบเปลือกไข่อย่างระมัดระวัง ลูกนกฟักได้สำเร็จ ผ่านอุปสรรคมากมายในชีวิต ตอนนี้แม่นกมีความสุขเกินบรรยาย แม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์แต่ยังปกป้องห้อมล้อมลูกด้วยตัวของมันเองทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเราอย่าบ่นพ่อแม่ เมื่อท่านนำคุณมาสู่โลกนี้ ท่านก็ทุ่มเทพลังทั้งหมดให้คุณแล้ว